โอ้ย สามหมูสุดท้าย พันสี่ เฮ้ยซื้อห้าพันสวยงามครับพี่น้องครับโอ้โหกำไรคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะเกมนี้ เกมฮิตเกมฮอตเกมรักสุดๆเลย วันนี้อัตราการแตก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที สตาร์ท bet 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 วันนี้เติมมา เก้าตอนแรกมันไม่เติมหรอกมันเติมมา ห้าพัน แล้วได้กำไรมา สี่พันหกสิบสี่ แล้วก็เอออยากอาชีพ อยากซื้อ bet ร้อยใบ นานๆทีมาซื้อให้ดู ไหนๆก็มีทุนแล้วไปต่อครับ กำไรมันอาถ้านะวันเนี้ยมันสี่มันกำไรแล้วแหละแต่ตอนนี้มันขาดทุนนี่หว่า มาเริ่มจากทุน เก้าพัน นะตีง่ายๆในคลิปนี้ ทุน เก้าพัน นะครับ จะลองซื้อ free game เมื่อกี้ไปบวกไอ้ไว้ ไอ้บอลตี้โชดาวมาไอ้อะไรว่ากำนันหญิง ในในค่ายนี้แหละ เออ เล่น bet ห้าสิบ บวกขี้แตก ตอนนี้ซื้อมา ห้าพัน ได้มาสาม สามหมุนสุดท้าย บึ้ม บึ้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบึ้มก่อน เฮ้ย บึ้มอีสาวถ้ำไปอีกทีนึง ย้ำ bet ร้อยซื้อฟรีเกม อัดยายซื้อขนมยาย ไป ไหลปุยหลุยไปเขียวหูแถวหนึ่งไม่มาเว้ย แจมครับ อือฟ้ามาแถวสามหน่อยดิ โอ้โหลายแม่งโคตรโอ้โห เสียดายเลยมึง ดูดิเขียวมาตรงกลางก็จบ เย้ เป็นอะไรกับเขียวครับ โอ้ย คืนครับคืนครับ ได้ทั้งต้นทั้งดอกครับโอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยครับทุกคน โอ้โห อัตราการแตกเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์ เป็นร้อยนะมัน bet ร้อยนะมันเลยแตกเป็นหมื่นได้นะทุกคนไม่ได้เวอร์นะครับ ไม่เวอร์นะแบบนี้ หมื่นห้าเจ็ดหกศูนย์ไปต่อครับไปต่อซื้อต่อ สามทีก็เกินพอแล้วมั้ง ไปงับไปงับ ไปยี่สิบ สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามครับสองพันสี่ซื้อไปห้าพันโอ้โห เชี่ยแถวสองไม่มีชมพูถ้ามีชมพูนะมึงเอ้ยเต็มคาราเบล บอกเลยว่าเต็มคาราเบลนะแถวสองมีชมพูนะทุกคน สามหมูสุดท้าย พันสี่ เฮ้ยซื้อห้าพันสวยงามครับพี่น้องครับโอ้โหกำไรอีกแล้ว เย็ดเคแปดพันหกซื้อไปห้าพันกำไรสามพันหกครับทุกคน สองทีสุดท้าย อาลุมจ้าหมื่น อาลุมจ้าครับกำไรหมื่นกว่าครับวันนี้ สวยงามจัด หมื่นกว่า พอแล้วไม่ไปต่อแล้ว เดี๋ยวความโลภ ทำให้ชิบหาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปกันแล้วกันมาแวะแป๊บหนึ่งแต่ก็แบบเออก็ได้นะได้เยอะเลยแหละ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพี่เขือด้วยนะครับขอเกมได้นะใครอยากให้เล่นเกมไหนรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะไปแล้วครับบ๊ายบาย